โอ้โห เห็ดเรียงกันอยู่เลยจ้ะ นี่หนึ่งดอก สองดอก สามดอกเนี่ยรอเราเก็บนะเนี่ย ดูสิเธอ งามจริงๆเลย งามมากเลย นี่ โอ้สามดอกนี่แกงอิ่มพอดีเลยจ้ะ นี่อีกดอกนึง เอามาดิอึ๊บ ใครไม่เอาเราเอา มันดีบอนี่ มันดีบอนี่จ้า ไม่ดีก็ไม่เอาจ้า พ่อแม่ลูกสามดอก ไปจ้ะ มีดอกหนึ่งเพื่อนๆ ใช้ได้อยู่ดอกเนี้ย วันนี้จึงใส่จะยิงไม่ได้แล้วจ้ะ เห็ดเปื่อยจากฝนตกวันนั้นจ้ะ นี่ เห็ดมันเปื่อย ฝนตกคืนก่อนอะ แล้วเห็ดก็กำลังโตใช่ไหมคะ ก็เลยเป็นแบบนี้เลยเปื่อยจ้ะ อืม ใช้ได้อยู่ อันนี้เอาไป เอาไปอบจ้ะ เพื่อนๆดูเห็ดดิ เขาเริ่มจะไปกันหมดแล้วอะ ฝนตกคืนนั้น แล้วมาอยู่กับป่าแบบนี้ด้วยนะ ชุ่มชื้นมากเลยป่ามอสที่มันเก็บน้ำเนี่ย เนี่ยนิ่มนะ เนี่ยจ้ะ เหมือนจะเปื่อย แต่อันนี้เดี๋ยวเอาไปอบเหมือนกันจ้ะ นี่จะเอาไปอบ ดอกนี้พอเก็บได้ เพื่อน ได้เห็ดทิ้งมีด <laughs> ใช้ได้อยู่ดอกนี้ ไป ไปรวมตัวกัน เห็ดนิ่มหมดเลยจ้ะ มันเป็นน้ำเยอะอะ คือเขาได้น้ำเยอะเกิน ฝนตก เยอะ ช่วงที่ตก ดูดิเพื่อนๆ เผื่อได้ นี่ ได้อยู่จ้ะ อ๋อ ค่อยชั่วหน่อย เดินมาได้ดอกหนึ่ง ดอกนี้ใช้ได้ ถึงจะเล็กนะ อร่อย เหมือนจะมีหนอนเลย เนี่ยตรงนี้นะคะ ได้แค่นี้ เดี๋ยวไปตรงนู้นอีกนิด เรากองไว้อีกกองหนึ่ง ตอนนี้คือเห็ดเริ่มเปื่อยแล้วจ้า เนี่ยแบบนี้เปื่อย นี่ เป็นเชื้อรา นี่เห็นไหม เหลืองๆอาจารย์มันใช้ไม่ได้นะ มันเน่า มันจะเน่าจ้ะ นี่ใช้ได้อยู่ ได้ นี่ โอ้ยเปื่อยค่ะ เปื่อยค่ะ ได้หน่อย ให้ได้ ได้อยู่ ได้อยู่ เข้าข้างตัวเองก่อนได้อยู่ได้แค่นี้จ้ะ อืม ได้แค่นี้จ้ะก็ยังดีนะ นี่จ้าอีกกองหนึ่ง มา ดูดิได้ไหม ก็ไม่รู้นี่ฝาเขาไม่ได้แล้วอะ ฝาเขาไม่ได้แล้ว เอาขานะจ๊ะ นี่ขานี้ได้ เห็ดไม่ก็ได้เลยจ้ะ เห็ดเสีย เราไม่ได้มาเก็บเห็ด ทางนี้นะสองวันเนาะ นี่จ้ะ นี่ เน้นเอาขาจ้ะ ดอกเล็กๆก็จะเอาไปต้มจ้ะ นี่ค่ะโอ้เสียมเลยจ้ะ เพื่อน นี่ได้อยู่เอาไปต้ม นี่ ขาไปทอด นี่จ้ะ ได้เลย พอหมูเข้ามาน่าจะมาทุกเช้าแล้วมาคุยกิน หน้ามาดักเอาไปผัดกะเพราเออเออเออพูดเล่นจ้ะที่นี่ทำไม่ได้ มันร้องลั่นเลยแล้วตำรวจบ้านก็จะมาเต็มเลย ติดคุกจ้ะ ไม่ได้แค่ปรับนะ ติดคุก หมูป่ากวางเดินตามบ้านเนี่ยไปจับมาเชือดไม่ได้เลยนะจ๊ะ เป็ด เอ้ยนกเอ้ยนี่ไม่ได้เลย แต่แอบเชือดเขาก็ไม่เห็นหรอกจ้ะ เป็ดอะนะเป็ดเยอะ พูดเล่นเฉยๆอาจจะมีคนทำจริงก็ได้ เป็ดมันเยอะ อีกหน่อยสัตว์ก็ตอนนี้สัตว์ก็ล้นอยู่แล้วนะสวีเดนนะนี่ดอกอ่อนใช้ได้เลยเพื่อนๆเอากองดูกองดิ <laughs> ทำเสร็จแล้วกองแบบนี้เลย ดอกนี้ เชยชม ดอกใหญ่จ้ะ ดอกนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย ไม่แน่ใจ โอ้เสียแล้วจ้ะไม่ได้เลย เห็ดเปื่อยหมดเลยเพื่อนๆดูดอกนี้สิ โห ใหญ่จังเลยเนี่ย เนี่ย เพื่อนดูดิใหญ่ใหญ่บลูเบอร์รี่ก็ยังกินได้อยู่นะนี่ หวานในช่วงเนี้ย หวานเจี๊ยบเลย หวานไร้ทิฏฐิโอ้ เอาไว้นี่แหละเอาไปไม่ได้แล้ว อย่างนี้ใช้ได้ไหม เขาไม่ค่อยเอาเลยแบบนี้มันไม่สวยดูดิมีตะขาบน้อยด้วย นี่จ้ะเพื่อนๆลูกไม่รู้ดีไหมเอามาก่อนนี่ นี่จ้ะ กล้องเรา โอ้ย ยุงกัดหน้าจ้ะ ขอไป นิ่มอ่ะ แค่ คงได้แต่ขาจ้ะเพราะว่าดอกนิ่มมากเลย โอ้ยดูดิสะออนเห็ดเยอะแยะเลย เห็ดเยอะแยะเลย นี่ดอกจ้ะเพื่อนๆนู่น อู้ดูเห็ดนู่นงามงาม เยอะแยะไปหมดเลย นี่จ้ะอุ้ย จะใช้ได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันสิ ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน นี่จ้ะ โอ้ยอันนี้น่าจะ ถึงขั้นต้องเอามือช่วยกันโยกเลยอันนี้ล่ะจะเปื่อยไหม ไม่แน่ใจดอกนี้ โอ้ย ดอกนี้เปื่อยจ้ะ ได้ดอกเดียวเนี่ยดอกเนี้ย นะ มีดอกดอกนี้ดอกเดียวที่ใช้ได้ อืมพอได้อยู่อันนี้แก่ไหมเนาะดูดิ ใช้ได้อยู่มั้งดอกนั้นเปื่อยแล้วอะ โอ้ยมีหนอนด้วย รีบตัดวงจรก่อน โอ้ไม่ได้เลยจ้ะเน่าแล้วมาดูดอกนี้ดิเผื่อจะได้ ถอนขึ้นมาดิ โอ้นิ่มหมดแล้วจ้ะโอ้ จะได้จัง เดี๋ยวไม่ถอนแล้วมันนิ่ม